หอยตัวใหญ่ๆหอยหอยตัวใหญ่ๆมันมีมันมีอยู่หลายร้านเหมือนกันหอยแต่ว่าเราไปซื้อร้านนี้ไงนี่นะคะแล้วก็ใบชะอมนะคะชะอมนี่ก็ใส่ลงไปเลยหมดขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเริ่มนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะอืมน่าก,กินมากเอาเอาผักลงไปข้างล่างก่อนดูสิคะหอยหอยตัวใหญ่ๆหหอยน่าก,กินมากเลยพอมันโดนน้ำแล้วมันยิ่งไอ้นี่นะมัน มันเขาเรียกอะไรนะมันรับน้ําอ่ะมันอุ้มน้ําไว้มีนะคะใบน้ําน้ําตาลก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใช้ได้แล้วเนี่ย กเลยกคเรยกเรยกเรยกเรเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะจัดโต๊ะกินข้าวได้เลยนะคะ หอมมากเลยค่ะหอมหอมดูสิคะน่ากินมาก thank you so much Hello my friend. Hello my friend. มาค่ะอิสร s น์อิส o d น f กุศ n ต o น g ูนกุศ t ต r n นูนขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยอืมอร่อยอร่อย ใส่ใส่พริกนะคะพริกแดงถ้าไม่พอเราก็เพิ่มอีกหน่อยเสร็จแล้วนะคะปิดแก๊สได้เลยนะคะคร,รบแล้ว้่ะ thank you so much thank you so much นะคะดูสิคะมาคะ่ะมากินข้าวกันนะคะ thank you thank you ปิดแก๊สได้เลยนะคะขอบคุณนะคะสีสวยน่ากินอยาก <laughs> ถามถึงรสชาติคะ่ะพี่ดา <laughs> อร่อยคะ่ะรสชาติก็อร่อยนี่เดี๋ยวลองชิมอีกทีหนึ่ง <laughs> เขาเรียกอะไรนะเผ็ด เผ็ดเค็มหวานหวานอมนิดๆน,นะแล้วก็หอมใบชะพูอืมอร่อยพอแล้วพอแล้วอร่อยมากอร่อยมากถึงมากที่สุดประมาณนั้นมาค่ะเดี๋ยวเราขอตักใส่ปิโตนะคะใส่บาทนะคะตักใส่บาทแล้วก็มากินข้าวกันนะคะ มาเลยค่ะมากินข้าวกันนะคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วกินข้าวกันค่ะนี่นะคะแกงหอยของเราวันนี้เรามีส้มนะคะมีส้มมีส้มแล้วก็มีกล้วยนะคะ มีกล้วยนึกถึงเสียเลยนะคะเสียจะชอบกินกล้วยแต่เสียไม่สบายเสียก็เลยอดกินกล้วยนะคะเสีย <laughs> เสียไม่สบายเสียก็อดกินนะคะ thank you so much นะคะ r รฮโรมาเฟนมาคะ่ะมากินข้าวกันนะคะ